เมื่อคืนมันมาถึงเย็นก็เลยต้องนอนโคราชก่อน คือเมื่อวานจะขึ้นไป
อ๋อ
อะไรนะเอาเลย พอดีเมื่อวานจะขึ้นไป สุรินทร์เนี่ย แล้วมันกลางคืนก็บอกอย่าไปเลย เดี๋ยวระหว่างทางมันจะวุ่นๆ ก็มาถึงที่นี่มันประมาณ ทุ่มหนึ่งเอ๊ะทุ่มประมาณทุ่มครึ่งอ่ะ ก็เลยคุยกับทหารเขาบอกว่า พี่นอนโคราชไปเลย พี่อย่าขึ้นมา เพราะว่าบางทีมันวุ่น แล้วกลางคืนมันก็อย่างที่บอกมันยังวุ่นๆวายๆอยู่ก็ เดี๋ยวจากเนี้ยเดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะไป สุรินทร์นะครับ แล้วก็คงกลับเย็นเนี้ยนะครับ เอาของไปให้ ก็มี Combat Tourniquet มา อีกประมาณ เดี๋ยวนะ4เดี๋ยวนะเสียบ30 67 47ชุด มี พวกตะข่ายนะฮะตะข่ายกันโดรนอะไรประมาณนี้ ก็คุณฟังที่ ฟังรายการอยู่นะครับแล้วถ้าสนใจอยากจะ ที่บ้านคุณเนี่ยถ้ามีตะข่ายแบบ เหมือนกับเอาง่ายๆคือแหอวนนะฮะแต่ว่า ถ้าอวนเนี่ยจะดีเลยครับเพราะว่า มันหนาหน่อยนะครับแล้วเวลาถามว่ามันทำอะไร ก็คือ ปกติพวกนี้หลังๆเนี่ยมันจะใช้วิธีเอาโดรน เอาระเบิดมาหย่อนนะฮะ เอาใส่ระเบิดมากับโดรนแล้วมาหย่อน ทีนี้ ถ้าไม่มีตะข่ายหรือแหอวน มันหย่อนลงมาปุ๊บเนี่ยมันตกลงมาโดนฐานโดน พูดง่ายคือ โดนพื้นดินที่แข็งๆมันก็จะกลายเป็นมันก็ระเบิดอะเอาง่ายๆแต่ถ้ามันตกมาใส่ แหใส่อวนใส่ตะข่าย มันก็จะมีลักษณะหยุ่นนะมันลงมาแล้วมันพอ มันตกลงมาจากโดรนเนี่ยมันไม่กระแทกกับพื้นดินที่มันแข็ง โอเคชนวนระเบิดมันก็ไม่ทำงานนะแล้วเราก็ไปพูดง่ายคือก็ไปทำลายระเบิดนั้นทิ้งอย่างเมื่อวานที่เราเห็นนี่ทหาร ยิง โดรนอะไรประมาณนี้นะซึ่งอันนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะจริงๆต้องแม่นจริงๆแล้วก็บางที มันไม่ได้อยู่ในระยะที่ใกล้มากแต่ยกเว้นปืนที่เรายิง มันจะมี คือพูดง่ายๆคือการยิงโดรนไม่ใช่เรื่องไม่ได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าโดรนมันเป็นวัตถุที่มันเคลื่อนที่นะครับแล้วคนยิงก็ต้องแม่นมากนี่เว้ย ก็ เดี๋ยวนะวันนี้วันอังคารนะคุยกันนะเมื่อกี้ลืมบอกวันนี้วันอังคารก็ 7 โมง กว่าๆนะครับ ก็เลย มานอนก่อน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปได้แล้วนะครับ จะออกไป ไปสุรินทร์นะครับ ก็เมื่อกี้ที่พูดก็คือ ใครที่มีเสื้อกันหนาวนะฮะ ที่ใช้แล้วหรือไม่ได้ใช้แต่ขออยู่สภาพดีนะฮะถ้าใช้แล้วก็อยู่ในสภาพดี ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็โอเคก็ว่ากันมา ถามแล้วผมใส่เสื้อกันหนาวเอ๊ยไม่ใช่ตอนนี้ผมใส่เสื้อคอกลมอะไรประมาณเนี้ยไม่หนาวเหรอ ในตัวเมืองไม่ค่อยหนาวเท่าไรครับแต่เมื่อเช้าตอนที่วัดอุณหภูมิตอนตื่นมาตอนประมาณ ตี 5กว่าๆเนี่ย ในตัวเมืองเนี่ยก็ประมาณ10เท่าไรวะ เมื่อเช้า10 16นะ16 17อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าในป่าเนี่ยในภูเขาเนี่ยมันก็จะลงไปเหลือ13อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิก็พอแดดมันเริ่มขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ19นะครับ18 19ก็ขึ้นมาประมาณ2องศา เมื่อกี้พูดเรื่องกันหนาวนะเสื้อกันหนาวถุงเท้า นะครับ ถุงมือเสื้อยืดอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าจะบริจาคก็ เตรียมไว้แล้วก็สามารถจะติดต่อเข้ามาได้หรือว่าเอาไปให้ที่หนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ ใส่กล่องใส่ถุงแล้วก็เขียนหน้ากล่องหน้าถุง ถึงผมอะเฉลิมชัยแล้วก็บอกว่าบริจาคให้กับ ทหาร ชายแดนนะฮะหรือจะให้กับชาวบ้านที่อยู่ชายแดนก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เขาก็ คนที่ไปอยู่ศูนย์อพยพอะไม่ค่อยเท่าไรหรอกนะครับเพราะว่าคำว่าไม่ค่อยเท่าไรคือหมายถึงว่าในศูนย์เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโรงในฮอลล์นะครับลมมันก็ ไม่ได้หนาวมากบางทีอยู่ตามบ้านเนี่ยแต่ถามว่าแล้วอยู่ตามบ้านยังมีอยู่เหรอ ในพื้นที่ที่อันตรายเนี่ยเขาให้อพยพออกมาหมดแล้วนะครับเขาให้อพยพออกไปหมดเลยนะครับ พื้นที่ที่คาดว่า เอาง่ายๆจากชายแดนมาประมาณ30กิโลเมตรเนี่ย ทางการจะให้อพยพให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเกรงว่าเดี๋ยวฝั่งเขมรยิงเข้ามาแล้ววุ่นวายนะครับ <coughs> ทีนี้ มันมีเรื่องหนึ่งที่ ตอนเนี้ยก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วเขมรเมื่อวานที่มัน ยิงเราตั้งแต่พูดง่ายๆคือตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ตอนบ่ายๆ ที่ผมคุยกับน้านะครับที่มันเริ่มซัดลงมาประมาณบ่าย โมงบ่าย 2 โมงอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็คืนนั้นทั้งคืน เดี๋ยวนะ ต้องบอกว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวนะผมเริ่มงงแล้วมันยิงเราวันไหนวะน้าวันนี้วันอังคารมันยิงเราวันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์ตอนบ่ายวันอาทิตย์ตอนบ่ายที่ผมเจอกับน้าตอนโอเคที่เราคุยกันน่ะใช่วันอาทิตย์ตอนบ่ายแล้วก็โซ้ยมาเรื่อยๆ จนถึงเช้าวันจันทร์โอเคได้ใช่ไหมครับก็ประมาณวันนี้เข้าวันที่3แล้วใช่ไหมครับ ก็ ก็มี ตัวที่หลายคนก็ เห็นแล้วล่ะที่เราเอา F-16 ขึ้นไป เพราะตอนแรกที่เรานั่งคุยกันอยู่ตอนนั้นน่ะ เมื่อเช้าเมื่อวานนะเมื่อเช้าเมื่อวานวันจันทร์เนี่ย ที่บอก F-16 ขึ้นเนี่ยที่ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเพราะว่า ระหว่างนั้นเนี่ยบางทีข้อมูลก็ยังสับสนมากนะครับทีนี้พอโอเคแน่นอนคือ F-16 ขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็ไป เอาระเบิดไปทิ้งในบริเวณที่เรารู้ว่ามันเป็นฐานทัพ บริเวณที่มันเป็นผมใช้คำว่าอะไรดีอะ เป็นฐานทัพเป็น
ฐานทหาร
ฐานระเบิดอะไรประมาณนี้คือเรื่องนี้ผมย้ำเลยนะฮะมันมีคนตั้งคำถามว่า คำว่าตั้งคำถามคือบางทีเราไปดูในพวก Facebook ในอะไรพวกนี้พวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคนถามเฮ้ยเขมรเป็นแค่ยิงเราเท่านี้ เราใช้ F-16 ไปยิงมันขนาดนั้น เราละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่า ละเมิด พูดง่ายๆคือกฎบัตรประชาชาติสหประชาชาติหรือเปล่าอันนี้ไม่ครับผมการันตีและผมยืนยัน อันนี้ใช้ทฤษฎีรัฐศาสตร์เลยฮะ คือเราสามารถป้องกันตัวเองได้ตามควรแก่เหตุ แล้วมันมี case study ไปอ่านได้เลยนะครับอันนี้ผมยืนยัน ในคนที่เรียนรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าคาโรไลน์นะครับ คาโรไลน์ <coughs> โทษนะครับ <coughs> Caroline Case นะฮะหรือ Caroline Test ก็แล้วแต่นะครับหรือบางคนก็เรียก Caroline Affairs นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ อังกฤษนะฮะกับ พูดง่ายคือกับอเมริกาเนี่ยจะซอยกันนะฮะ คือหลายคนไม่ต้องงงนะฮะนี่มันตั้งแต่สมัย 1870 กว่าๆนะฮะ 1870 กว่าๆมันผู้เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมันจะมี อยู่ช่วงหนึ่งที่เราต้องเรียนคือ เหตุการณ์โลกในศตวรรษที่19 20อะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะมี คือหลังจากยุคกลางมาแล้วเนี่ยเราก็จะเรียนประวัติศาสตร์ยุค เราเรียกศตวรรษ19 20นะฮะก็คือศตวรรษ19คือ 1,800 กว่าๆศตวรรษ20ก็คือ 1,900 กว่าๆอะไรประมาณนี้มันมีเคสเนี่ยฮะคุณผู้ฟังไปหาอ่านได้เลยนะฮะ ภาษาไทยก็แปลไว้เยอะแยะนะครับ ชื่อคาโรไลน์นะฮะ Caroline Test นะครับก็คือพูดง่ายคืออังกฤษเนี่ย มันก็ มีปัญหากับอเมริกาอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกบางคนอาจจะบอกอ้าวเฮ้ย อเมริกามันแยกมาจากอังกฤษผมบอกแล้วทำไงอ่ะเขาแยกมาแต่ตอนหลังก็ตีกันนะครับแต่ว่า ตัว อังกฤษเนี่ย พูดง่ายๆคือเรือคาโรไลน์เนี่ยเป็นเรือที่อังกฤษถล่มเอาผมใช้คำนี้แล้วกันถล่ม เพราะว่ามันก็รู้ว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันก็จะมีปัญหาในพื้นที่ ที่อังกฤษมันครอบครองอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมกลับมาเข้าเคสบ้านเราแล้วกันจะได้ไม่ออกไปไกล คือถ้าเรามั่นใจแล้วก็รู้เหตุการณ์ รู้ ทุกอย่างว่าอย่างที่เราบอกที่อเมริกาไม่ใช่อเมริกากลับมาบ้านเอา กัมพูชา มันจะยิงใส่สนามบิน บุรีรัมย์ แล้วก็จะยิงใส่โรงพยาบาลที่บุรีรัมย์นะครับแล้วมีคนถามแล้วมึงรู้ได้ไงบอกอ้าว ก็ในการทำสงครามเนี่ยเขาก็สอดแนมกันไปกันมาแล้วก็จะใช้ทุกวิธีทางที่จะจับให้ได้ว่าอีกฝั่งนึงจะทำอะไรอีกฝั่งจะทำอะไรอีกฝั่งจะทำอะไรเนี่ย คือมันต้องจับให้ได้จนหมดนั่นแหละนึกออกไหมคือถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียเปรียบทีนี้ เราจะเห็นได้ว่าครั้งเนี้ย ตัวของกองทัพไทยนะกองทัพบกนะฮะรวมทั้งผมเรียกกองทัพไทยแล้วกันแล้วก็ กระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็ ผมถือว่าทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะเมื่อเทียบกับสมัยมาริษสมัยแพทองธารเป็นนายกมาริษเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยคือตอนนี้จะเห็นว่าเสียศักดิ์เนี่ยก็ชี้แจงทุกอย่างต่อ UN นะครับในการกระทำที่เราจำเป็นต้องกระทำแล้วก็ที่สำคัญคือกองทัพบกก็ตอบโต้อย่างฉับพลัน ทันทีนะฮะคือไม่ต้องรอครั้งที่แล้วก็บอกว่าอ่ะ รัฐบาลสมัยแพทองธารก็บอกอ่ะหน้างานดู หน้างานดูอีข้างหน้าก็บอกว่าอ้าวแล้วตกลงรัฐบาลจะสั่งไหมเนี่ย คือจริงๆอ่ะยังไงทหารที่อยู่หน้างานเนี่ยก็ต้องดูแลพื้นที่ตัวเองดูแลความปลอดภัยตัวเอง ดูแลอธิปไตยของประเทศไทยแต่นั่นก็หมายความว่า คือรัฐบาลเนี่ยก็จะต้อง ไม่ใช่มาเล่นกลับไปกลับมานะแล้วสมมุติรัฐบาลไม่ยอมสั่งให้ชัดๆทหารทำไปรัฐบาลบอกกูไม่ได้สั่งมันทำเองนี่ก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมฮะ ทีนี้อย่างตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า กองทัพบกก็ออกแถลงการณ์ไม่ใช่แถลงการณ์ดีกว่าบอกถึงเหตุการณ์ชัดเจนว่าเวลาเท่านั้นเขมรทำแบบนี้เวลาเท่านี้เขมรปฏิบัติการอะไรต่างๆเนี่ยที่ละเอียดยิบอ่ะซึ่งอันเนี้ยเมื่อเทียบกับรัฐบาลแพทองธารแล้วเนี่ย รัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศ ในยุคที่ศรีหศักดิ์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยทำได้ดีกว่านะแล้วก็พูดได้เลยว่าอันนี้คือทำในเชิง ถูกต้องตามหลักรัฐศาสตร์หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักกฎหมายระหว่างประเทศหลักการป้องกันตัวเองนะฮะทุกอย่างถูกต้องพูดคำนี้แล้วกันแจ้ง UN แจ้งหมดแล้วแล้วก็ถามว่ามีคนบอกถ้าแจ้ง UN เสร็จแล้ว UN อนุมัติยังผมบอกบ้าแล้วมึงจะอนุมัติอะไรอ่ะคือมันกำลังจะยิงกูเนี่ย กูก็ต้องจัดการมันก่อนไม่งั้นมันจะมายิงกูกูก็ตายสิมึง แล้วก็ระหว่างเดียวกันเนี่ยระหว่างที่เราจัดการเนี่ยเราก็ต้อง มีพูดง่ายๆคือมีคำชี้แจง ส่งไปที่ UN ตลอดเวลาว่าเราทำแบบนี้เพราะมันมีแบบนี้มันเกิดอันนี้ขึ้นมาเราจึงต้องป้องกันตัวแบบนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักรัฐศาสตร์ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในการป้องกันตัวเองและในการชี้แจงแน่นอนเราเป็นสมาชิก UN เนี่ยก็ต้องชี้แจงมันแหละ ใช่ไหมคือมีคนถามว่าชี้แจงมันทำไมผมอ้าว ก็มึงเป็นสมาชิกมันไม่ชี้แจงมันได้ยังไงไม่งั้นมันก็หาว่ามึงทำอะไรโดยพลการ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยเขายิงเราแค่นิดหน่อยเราเอาปืนใหญ่เอ๊ยไม่ใช่F-16 ไปถล่มเขาเลยเหรอ ก็ผมบอกว่าทำได้แล้วกันผมยืนยันว่าทำได้โดยหลักรัฐศาสตร์ก็ทำได้นานาชาติก็ทำกันมาแล้วทั่วโลกอะนะครับคือ ถ้ารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่ง จะถล่มเราเนี่ย เราสามารถจะ preemptive ได้ภาษาผมใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงกัน preemptive ก็คือแบบป้องกันได้ นะฮะป้องกันได้เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างที่ผมถามถ้าปล่อยให้แม่งยิง มาที่สนามบิน ที่บุรีรัมย์อะไรเงี้ยหรือมึงยิงใส่ โรงพยาบาลที่บุรีรัมย์อะไรเงี้ยนะมันก็หมายถึงความเสียหายเกิดขึ้นทรัพย์สินเสียหายคนตายความวุ่นวายจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ โอเคมึงตั้งฐานยิงตรงนี้มึงมีกองกำลังอยู่ตรงนี้กูก็สอยมึงตรงนั้นแหละก็ขอโทษนะก็ต้องใช้คำนี้ไปเลยแหละซึ่งได้เพราะฉะนั้นอีพวกที่มันมนุษยธรรมจ๋าๆอุ้ยยุงกัดมาเดี๋ยว นะ ไม่ค่อยอยากจะฆ่ายุงนะ <chuckles> อันนี้มันตบมือมันตบยุงไม่ได้โทษทีไปยืนในต้นไม้คือ ทำได้ผมยืนยันเพราะฉะนั้น ก็คนที่ถามเนี่ยบางคนก็ดูดัดจริตนะ ถามแบบดัดจริตแต่ว่าจริงๆผมก็เลยบอกว่าก็งั้นก็ สมมุติคุณรู้ว่าอีฝั่งเนี่ยมันจะถล่มบ้านคุณเนี่ยมึงก็รอให้บ้านมึงโดนถล่มก่อนแล้วกันนะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย เราคงไม่ยอมหรอกนะฮะ ต่อให้เราไม่ได้อยู่โคกกรวดเราไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ผมอยู่กรุงเทพแต่ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดที่อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะถึง บุรีรัมย์นะฮะ ก็ คือคุยกับใครก็ไม่มีใครยอมหรอกนะใช่ไหมจะมาอุ้ยแบบเนี่ยเรารุนแรงเกินไปไหมแบบ ก็ ผมไม่ถือว่ารุนแรงผมถือว่าปกติผมถือว่าใช้ได้แล้วก็ ก็โอเคถ้าคนที่ถามด้วยความที่ไม่รู้แล้วไม่ได้ดัดจริตเนี่ยผมก็ยินดีจะตอบนะแต่อีพวกดัดจริตมากๆผมก็จะบอกว่า ก็รอให้มันเอาปืนมายิงกระบาลพ่อมึงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมึงค่อย ทำงานศพพ่อมึงเสร็จแล้วมึงก็ค่อย หรือไม่งั้นมันก็อาจจะยิงกระบาลมึงด้วยแหละนะครับ คือในเมื่อเรารู้ว่ามันจะทำเราเนี่ย แล้วเราป้องกันได้ก็ต้องทำฮะมนุษย์ที่ไหนก็ต้องทำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ หลักฐานมันมีชัดแล้วเขมรมันก็เล่นแบบนี้มาตลอดใช่ไหมครับ ฉะนั้นครั้งที่แล้วก็มีบทเรียนอยู่ทีใช่ไหมอยู่ดีๆที่มันเอา BM21 ยิงเข้ามาแล้วก็สาดใส่ตลาดใส่ อะไรปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้ก็โดนไปแล้วแล้วถ้ามึงปล่อยให้โดนอีกทีเนี่ยเขาก็ต้องด่าว่ามึงโง่แล้วครั้งที่แล้วโดนมาทีไม่ป้องกันตัว นึกออกไหมแล้วครั้งเนี้ย มันก็สำหรับผมนะผมถือว่าเป็นเรื่อง สมควรและเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดที่ทำนะครับ เพราะว่าถ้ามึงไม่ทำเนี่ย มึงตายแล้วสมมุติอย่างที่บอกอ่ะ ไอ้อาวุธมันเนี่ยมันยิงได้รัศมีเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องรู้ใช่ไหมเพราะว่าในเชิงระหว่างประเทศเนี่ยมันก็รู้ซึ่งกันและกันหมดแหละว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่ยังไงอยู่แบบไหน แล้วก็ มีคนบอกว่าอะไรนะ อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นบานปลายลุกลามหรือไม่ผมบอกว่า ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้หรอกจะลุกลามบานปลายหรือว่าไม่รู้ก็ต้องดูอีกฝั่งหนึ่งแหละว่า เขาจะมีวิธีตอบโต้ยังไงแต่ วิธีอันดับแรกของเราคือต้องกดอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ก่อนนะ ถ้าคุณกดไม่ได้เนี่ยคุณก็เดือดร้อนแล้วล่ะคุณกดไม่ได้คุณก็เดือดร้อนใช่ไหมครับคือถามว่าเวลาโรงพยาบาลโดนถล่ม คนตาย คนเสียหายบ้านเรือนพังพินาศบรรลัยเนี่ย มึงก็จะต้อง <chuckles> ออกเงินเองแหละจะไปฟ้อง UN UN จะมาออกให้ไหมล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในช่วงที่แบบต้องป้องกันโดยฉับพลันทันทีได้สัดส่วนมีเหตุมีผลแล้วก็ตามความจำเป็นอะไรประมาณนี้อันนี้ผมยืนยันว่าหลักรัฐศาสตร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ชัดเจนมากนะครับผมก็ไม่มี question ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ ยืนยันว่า ถ้าเรารู้ว่ามันตั้งฐานทัพไว้ตรงไหนอีก แล้วมันจะถล่มเราเนี่ยก็แน่นอนครับคุณส่งเข้าไปเลยครับคุณจะแน่นอนตอนนี้คุณมีเครื่องบิน F ซึ่งก็ซื้อมาแล้วคุณจะมาจอดไว้ดูเฉยๆทำไมล่ะครับก็ส่งเข้าไปสิ ซึ่งก็เราก็ไม่ได้จอดเฉยๆใช่ไหมเราก็จัดการไปแล้วหรืออาจจะต้องใช้ Gripen อะไรเข้าไปร่วมก็ต้องทำนะฮะก็ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เราเสียหายเพื่อไม่ให้ ทรัพย์สินเราพังไม่ให้คนเราตายเพราะฉะนั้นเรื่องมนุษยธรรมก็ ผมก็บอกว่านี่ก็คือมนุษยธรรมเต็มที่แล้วนะ คือเราไม่ได้เอา จรวดเจริญอะไรเนี่ยไปถล่มใส่บ้านเรือนประชาชนนะครับ เราก็ทำในพื้นที่ที่เรามั่นใจว่าอันนี้มันคือฐานพูดง่ายๆคือฐานทัพของมันแหละก็เหมือนที่ทุกคนเห็นว่าตอนที่ ตรงชายแดนน่ะที่ตรงที่มันเป็นคาสิโนอ่ะตรงช่องจอมอ่ะแล้วมันเป็นบอกว่าคาสิโนร้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีกำลังมันซ่องสุมอยู่อ่ะก็ถล่มตรงนั้นก็ถูกแล้ว จะมาอ้างว่าเอ้ไปถล่ม อะไรพื้นที่ที่มันเป็นตึกอาคารผมเอาก็แล้วยังไงอ่ะก็มึงเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ ก็เรามั่นใจก็ถล่มก็ถูกแล้วใช่ไหมทีเนี้ยเราถึงได้บอกว่า มันมีเรื่องที่ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะครับแล้วก็ คือเนื่องจากว่าผมมาอยู่ไกลจากพื้นที่เราก็เลยไม่ได้ยินเสียง ปืนแต่ว่าเมื่อเช้าที่คุยกับ น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเนี่ย เขาก็บอกว่าเมื่อคืนก็ยังมีซ้อยกันอยู่ ส่วนใหญ่มันจะงี้เวลามันซ้อยกันเนี่ยมันจะซ้อยตอนประมาณโพเพลตอนเย็น นะครับตอนเย็นถึงค่ำ ดึกมากๆก็ยากนะฮะ ดึกมากๆก็ยากเพราะบางที มัน เป้าหมายมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ตอนเย็นๆเนี่ยบางทีมันยังแบบสลัวๆกันอยู่แล้วก็อีกช่วงที่มันจะชอบซ้อยก็คือช่วงเช้า เลยแบบ ตี 5 ตี 4กว่าๆใกล้ๆตี 5จนถึงประมาณ6 โมงอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นช่วงงัวเงียนะครับก็ อันนี้ก็ข้อมูลก็ผมก็ได้มาจากพวกทหารนั่นแหละนะครับทีนี้ อีกอันหนึ่งถามว่า แล้วเดี๋ยวจะพูดคือจริงๆต้องบอกตอนนี้นะครับเวลาดูข่าวดูอะไรก็ระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันเพราะบางทีนักข่าวก็ คือผมก็ไม่อยากไปว่านักข่าวนะบางทีก็แบบรายงานเอามันน่ะแต่ว่าสิ่งที่แอบบอกคุณนิดหนึ่งก็ได้บอกผู้ฟังอะนะ คือ การ สู้รบกันในครั้งเนี้ย คือ ผมควรจะพูดไหมวะ เอาง่ายๆที่บอกว่าปราสาทคณาคเนออะไรประมาณเนี้ย นะปราสาทคณาที่บอกว่า ยึดได้ แล้วอะไรประมาณนั้นคือยึดได้แล้วแล้วก็จริงๆยึดได้มาประมาณ3วันก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ คือตอนเนี้ยผมพูดแบบ ไม่พูดถึงเคสประเทศไทยพูดถึงหลักการรบผมพูดถึงหลักการรบนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเคสประเทศไทย <coughs> ปกติการรบเนี่ย <coughs> ปกติการรบเนี่ยเราจะหมายถึงว่า ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราได้เปรียบอะเราจะยึดขึ้นไปก่อนเราจะยึดขึ้นไปก่อนเราจะยึดขึ้นไปก่อนยึดเพื่ออะไรฮะ เพื่อเสร็จแล้วกลับมาเจรจาเนี่ย มันจะได้ คือเอาง่ายๆนะคงนึกออกนะการเจรจาเนี่ยถ้าสมมุติเราเสียเปรียบอะคุณเจรจาให้ตายห่านะฮะคุณก็ไม่คุณก็เขาไม่ฟังคุณหรอกคุณเสียเปรียบแต่ถ้าสมมุติตอนนี้คุณกำลังได้เปรียบอยู่คุณเจรจากับเขาเนี่ยเขาต้องฟังคุณ ผมว่านี่เป็นหลักปกตินะน้าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าน้าเสียเปรียบอยู่ในฝั่งเสียเปรียบนะน้าพูดน้าก็ทำได้อย่างเดียวคือยกมือไหว้แม่งนะอ้อนวอนกราบตีนมันประมาณเนี้ยนะแต่ถ้าน้าได้เปรียบ แน่นอนการเจรจาเนี่ยน้าจะมีสิทธิ์บอกว่า ผมเอาแบบเนี้ย ผมไม่รังแกคุณอะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อผมไม่ยอมตามผมไอ้สิ่งที่ผมยึดไว้เนี่ยหรือผมได้เปรียบอยู่เนี่ยผมไม่คืนนะ อันนี้เป็นหลักเจรจาทั่วไปนะเหมือนกับไม่ว่าเราจะเจรจาสงครามหรือเจรจา เหมือนเอาเงี้ยสมมุติน้ามีตังค์อะน้าจะแบบน้าจะซื้อบ้านหลังเนี้ยแล้วบ้านหลังนี้จะขายอะ สมมุติตั้งไว้20 ล้านแต่จริงๆน้ามีเงินเกิน20 ล้านอะแล้วเสร็จแล้ว ไอ้คนขายเนี่ยก็อยากขายเราก็รู้มันร้อนเงินใช่ไหมครับเราก็บอกว่าคุณตั้ง20 ล้านเหรอผมขอสัก17 ล้านแล้วกัน แต่น้าก็เผื่อไว้ว่าสมมุติถ้ามันจะเอา 17.5 ก็ยังให้อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามึงก็ไม่เอา น้าบอกไม่เอาเรื่องของมึงกูก็ไม่เอาใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติน้าอยากได้บ้านหลังนั้นแล้วมันตั้งไว้20 ล้านแต่น้าเสือกมีเงินแค่15 ล้านเงี้ย มึงไปเจรจากับมันนะ มึงจะไปอะไรกับมันก็ไม่ได้แล้วล่ะน้าเขาก็ถือว่าอุ๊ยมึงมีเงิน15 ล้านกูตั้งไว้20 ล้านใช่ไหม คือมันถึงบอกว่ามันหลักการเจรจาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติหมดคือเราต้องพยายามได้เปรียบอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเจรจาเนี่ยเราจะสามารถกดอีกฝั่งหนึ่งได้ในการสู้รบก็เช่นกัน ถ้ามึงแบบอยู่ดีๆนะมึงสู้กับเขาแล้วเขายึดพื้นที่มึงได้มากกว่า แล้วมึงจะไปเจรจาเขามึงถามมึงเจรจากับมันทำไมมันไม่ฟังมึงหรอกเพราะมันยึดไว้หมดแล้วจะมาฟังมึงเรื่องอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นแอบเล่าให้ฟังก็ได้ว่าตอนเนี้ย สิ่งหนึ่งก็คือ ทั่วประเทศผมใช้ทั่วโลกทั่วโลกจะใช้หลักการเดียวกันคือ เมื่อเรา จะต้องมีการต่อสู้กันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ให้เรามีสิทธิ์เหนือ มีอำนาจเหนือ แล้วเราจึงจะ เจรจาต่อ นะครับเพื่อให้เราได้เปรียบสูงสุดแล้วก็ไม่เสียเปรียบอะไรประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพวกคณะผมก็จะออกไปอย่างนี้แป๊บนึงนะฮะ อ๋อโอเคก็เดี๋ยววันนี้อาจจะคุยกับน้าไม่ครบชั่วโมงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกจากนี่แล้วก็จะไปบุรีรัมย์ นะแต่ว่าตอนบ่ายอ่ะยังตอนบ่ายก็จะกลับออกจากบุรีรัมย์กะว่าคงไปถึงกรุงเทพประมาณสัก แต่กลางคืนยังนั่งเอ้ยอย่าพูดผิดตอนบ่ายก็ยังคุยได้นะเพราะว่าตอนคุยอ่ะคิดว่าลงจากฐานลงมาแล้วล่ะตอนเย็นเนี่ยตอน4 โมงอ่ะนะครับ
เดี๋ยวไปว่ากัน
ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวผม รู้สึกคณะเขาจะเริ่มออกกันแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าผมเลยรีบลงมากินข้าวก่อนพอดีพวกนั้นเขาตื่นสายกว่าผม ก็จะเล่าให้ฟังเท่านี้ใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยเราทำเกินไปรุนแรงกว่าเหตุนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าไม่ผมยืนยันว่าไม่หลักกฎหมายมีหลักรัฐศาสตร์มีทุกอย่างเลยครับแล้วก็เป็นผมผมจะเอาให้หนักกว่านี้อีกนี่ผมพูดจริงนะ เป็นผมนี่ผมพูดแบบซาดิสแล้วตอนนี้คือซาดิสกูจะยึดพระวิหารคืนไว้ก่อนด้วยแล้วเดี๋ยวมึงมาเจรจาใหม่มีคนบอกอ้าวถ้างั้นมึงก็เท่ากับผิดคำสัตย์ คำตัดสินของศาลโลกก็ช่างแม่งเลยเดี๋ยวเขามาว่ากันใหม่คือตอนนี้ผมก็ยึดหลักเดิมคือ อะไรก็ได้ที่กูได้เปรียบก่อนกูทำ แล้วถ้าจะเจรจากลับมาเจรจากันถ้าไม่เจรจากูก็ยึดเลย ก็เท่านั้นเองผมว่าก็นี้ก็เป็นหลักทั่วๆไปของมนุษย์ในการเจรจาแบบบุคคลต่อบุคคลหรือว่าเจรจาการค้าระหว่างประเทศหรือเจรจาการรบการเลิฟอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นแบบนี้หมดแหละนะ ได้งั้นผมคุยกับน้าประมาณเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆว่าจริงๆเดี๋ยวผมไปดูคณะก่อนสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกัน